เนี่ยนะครับ ล่าสุดเนี่ยอัยการเลื่อนไปเป็นที่ 20 พฤศจิกายนนะครับ คือวันนี้เนี่ยคุณสนธิต้องไปฟังคำวินิจฉัย
ครับ
คดีนี้ไงฮะก็เลยทำให้แยกร่างไปอีกที่หนึ่งไม่ได้
สองคดีมันซ้อนกัน
ครับสองคดีซ้อนกันก็เลยให้ทนายความเนี่ยไปแล้วสุดท้ายก็ไปยื่นเรื่องต่ออัยการอัยการเนี่ยก็นัดฟังคำสั่งวันที่ 20 พฤศจิกายน ซึ่งก็จะใกล้เคียงกับคดีของสส
ครับ
เสื้อแดง กรณีที่ประกันตัวออกมาไงประกันตัวออกมาแล้วไปกระทำการที่มัน ขัดต่อข้อตกลงตอนที่ศาลให้ประกันตัวหรือไม่นั่นก็เดือนพฤศจิกายน
ครับ
ซึ่งก็ปลายสมัยประชุมสภาไง
แล้วก็ปิดล้อมสนามบินสุวรรณภูมิดอนเมืองนี่นะอัยการนัดฟังคำสั่งวันที่
ครับ
8 ตุลาคมนี้ยังไม่สั่งนะ
อันนี้เป็นคดีหมิ่นประมาทโดย
ว่าฟ้องหรือไม่ฟ้องนะครับ
ครับโดยพันตำรวจโททักษิณชินวัตรแล้วก็คุณเนวินชิดชอบ
ครับ ครับ
คืออีกคดีหนึ่งฮะวันที่ 8 ตุลานะครับ
เยอะๆนะครับในขณะที่กรณีของคุณยงยุทธวิชัยดิษฐนะครับที่เมื่อวานนี้ก็หลบเลี่ยงจากที่ประชุมครม.นะไปปราจีนนะมีแฟกมาเชิญด่วนในตอนกลางคืนนะครับก็เลยต้องไปนะไป
ครับ
เยี่ยมพี่น้องประชาชนที่ปราจีนบุรีนะครับวันนี้ก็มีความคืบหน้านะครับจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อวานนี้นะทางเสื้อแดงแดงสุรินทร์
ครับ นี่ฮะ ครับ
นี่ไปยื่นต่อกกต.ให้ตรวจสอบคุณสมบัติของคุณ ยงยุทธวิชัยดิษฐนะครับนะแต่ว่าตรวจสอบไม่อย่างเดียวนะเรียกร้องให้ลาออกด้วยนะบอกว่า
ครับ
อยากจะให้คุณเสริมศักดิ์พงษ์พานิชมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแทนนะครับนะนี่แดงสุรินทร์ก็ว่ากันไปแต่วันนี้เนี่ย เพื่อไทยเองเขาก็ให้
ครับนี่คุณสมพรพูดถึงเมื่อวานนิดหนึ่งเพราะว่าเมื่อวานคุณยงยุทธเนี่ยตอนแรกเตรียมตัวที่จะไปเป็นประธานในที่ประชุมครม.สังเกตดูนะฮะเมื่อสักครู่เห็นคุณปลอดประสบสุรัสวดีนะครับ
ทาง ครับ ใส่แว่นนะ
ใส่แว่นตาสีดำแจ็คเก็ตสีดำ คุณยงยุทธวิชัยดิษฐตอนแรกก็ใส่แจ็คเก็ตสีดำภาพที่เห็นครั้งแรกนะฮะ
ครับ
เมื่อวานนี้ก็บอกว่าถ้าใส่แว่นดำอีกคนหนึ่งนะครับเป็น MIB ฮะ Men in Black เลยนะครับคู่กัน2คนเมื่อวานนี้เดินไปตรวจน้ำท่วมที่จังหวัดปราจีนบุรีนี่คุณปลอดประสบอยู่ข้างฮะภาพชุดแรกๆเมื่อสักครู่จะเห็นคุณปลอดประสบใส่แว่นดำเหมือน
ฮะ ครับ
Men in Black เลยนี่ฮะคุณยงยุทธก็ใส่สีดำนะฮะแจ็คเก็ตดำเขาบอกว่าถ้าใส่แว่นดำไปเมื่อวานเนี่ยจะเป็น
ฮะ
MIB คู่กับคุณปลอดประสบสุรัสวดีนะ
ครับคือคุณปลอดเนี่ยปลอดไปแล้ว
ครับ
คดีที่ส่งเสือไปจีนนะฮะให้ออกจากราชการตอนเป็นอธิบดีป่าไม้แต่ว่า
ครับ ครับ
ก็ได้ล้างมลทินไปเรียบร้อยแต่คุณยงยุทธนี่ยัง
นี่ฮะ ครับ
ลูกผีลูกคนอยู่นะยังไม่แน่ใจว่าจะได้รับอย่างเพราะสองฝ่าย
นี่ฮะเดินออกมานี่ฮะเห็นไหม Men in Black นะฮะ
นะครับ
MIB นะครับนี่สองคนเดินคู่กันออกมานะครับคือวันนี้เนี่ยเรื่องราวเกี่ยวข้องกับกรณีของคุณยงยุทธวิชัยดิษฐที่ว่ากันว่า
ครับ ครับ
ได้อานิสงส์จากมาตรา 5 พรบล้างมลทินปี 2550 ก็ยังเป็นประเด็นอยู่นะคุณสมพร
หรือไม่อย่างไร ได้ประโยชน์หรือไม่อย่างไร
เพราะขนาดนายกรัฐมนตรีซึ่งประชุมสหประชาชาติอยู่ที่สหรัฐอเมริกา
ครับ โทรศัพท์สั่งมาเลย
ยังต้องโทรศัพท์มาเลย
บอกว่าอย่าเพิ่งนำวาระการแต่งตั้งทั้งหลายเข้าสู่ที่ประชุมนะครับนะนี่
ครับ ครับก็เลยทำให้คุณยงยุทธซึ่งเข้าใจว่ารีดเสื้อผ้าไว้เตรียมแล้วจะไปนั่งเป็นประธานในที่ประชุมฮะสุดท้ายต้องเปลี่ยนใจไปปราจีนบุรี
ทำเป็นใส่แจ็คเก็ตแทน
ให้ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงนั่งเป็นประธานในที่ประชุมแล้วร้อยตำรวจเอกเฉลิมก็สร้างประวัติศาสตร์คือประชุมครม.
ครับ ประชุมภายในไม่ถึง1ชั่วโมง
30 นาทีฮะ
คือ รัฐมนตรีบางคนมาไม่ทัน
ครับ
มาถึงก็เสร็จแล้ว
ยังมาไม่ถึงเลยฮะแล้วก็มีบางท่านเนี่ยก็แจ้งลาไว้เรียบร้อยเพราะรู้ว่านายกรัฐมนตรีไม่อยู่นะก็ลาเขาบอกว่าครม.
<laughs> มาถึงเสร็จแล้ว มี
ก็
ภารกิจกันเยอะแยะไปหมดนะครับ
มากันไม่เยอะหรอกเมื่อวานนี้สุดท้ายก็เลยใช้เวลา30นาทีแต่ว่าอย่างที่บอกก็คือว่าเรื่องมาตรา5เนี่ยนะครับ มาตรา5พรบล้างมลทินปี 2550 นอกเหนือจากนายกรัฐมนตรีจะแสดงความห่วงใยแล้วฝ่ายที่ก็แสดงความห่วงใยคุณยงยุทธก็แสดงความห่วงใยตัวเองวันนี้คุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์
ครับ ก็เป็นตัวแทน
ไปยื่นหนังสือต่อกกต.นะฮะ
ครับให้ตรวจสอบ
ให้ตรวจสอบคุณสมบัติของคุณยงยุทธวิชัยดิษฐ์
คุณสมบัติ ว่ามีคุณสมบัติที่จะเป็นสสเป็นรัฐมนตรีพอหรือเปล่าครับ
ใช่ฮะแล้วนอกเหนือจากนี้ก็มีคนอื่นไปยื่นด้วยวันนี้กลุ่มกรีนฮะ
ครับ
กลุ่มกรีนของคุณสุริยะใสกตศิลาแต่วันนี้เจ้าตัวไม่ได้ไปเอง
ส่งผู้ช่วยไป
ส่งผู้ช่วยไป
นี่ไปยื่นให้ตรวจสอบคุณสมบัติของคุณปลอดประสบสวัสดี
นะฮะ ครับ พ่วงเข้าไปด้วยคือคุณยงยุทธด้วยและคุณปลอดประสบด้วยนะฮะ
ครับ ครับในขณะที่ประชาธิปัตย์วันนี้ก็มีการประชุมกันเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็
ครับ
วันนี้คุณองอาจคล้ามไพบูลย์ก็ออกมาแถลงนะครับบอกว่าที่ประชุมของประชาธิปัตย์มีมติให้ยื่นต่อที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับให้วินิจฉัยคุณสมบัติของคุณยงยุทธวิชัยดิษฐนะครับเพราะฉะนั้น3 4ประเด็นนี้นะก็คงจะต้องไปจบกันที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ
ครับ ที่ศาลรัฐธรรมนูญนะถึงแม้ว่าประชาธิปัตย์บางกระแสบอกว่าอาจจะไปยื่นต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรนะฮะเพื่อที่จะส่งต่อไปที่ศาลรัฐธรรมนูญคือทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะช่องทางไหนก็ตามหรือแม้แต่ช่องทางผู้ตรวจการแผ่นดินฮะ
ครับ ครับ
ก็ไปจบที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะฮะคือแต่เพียงแต่ว่าระยะเวลามันจะเร็วช้าต่างกันนะฮะ
ศาลรัฐธรรมนูญ ครับ แต่กกต.นี่ถ้ากกต.ชี้ว่าไม่มีคุณสมบัติ
ครับ
นะครับนะก็อาจจะจบเลยหรือเปล่า
ก็ต้องส่งไปที่ส่งศาลรัฐธรรมนูญฮะคือกกต.จะไม่มีอำนาจในการวินิจฉัยขนาดนั้น
ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย แต่ว่
คือมีความเห็นไปแล้วก็ส่งไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ
าพอส่งศาลปั๊บเนี่ยคุณยงยุทธก็ต้องหยุดการปฏิบัติหน้าที่
ครับอันนี้ก็ต้องไปดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งเพียงว่าไปทางกกต.มันอาจจะมีการตั้งคณะออกมาขึ้นมาดูแลไง
นะครับนี่เป็นระเบียบของศาลรัฐธรรมนูญ ครับ
แต่มาถึงสงฆ์สภาอาจจะเร็วกว่าคือเรื่องนี้เนี่ยสุดท้ายมันจบที่ศาลรัฐธรรมนูญแต่ว่าประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่า
ครับ
มีข่าววงในที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าตกลงมาตรา 5พรบล้างมลทินปี 2550 เนี่ยที่ทางกฤษฎีกาและก็ทางอกพ.พยายามที่จะอ้างเนี่ยเขาบอกว่าความจริงเนี่ยจะไปเทียบเคียงกับพรบล้างมลทินปี 26 ไม่ได้
ครับ
เพราะว่าปี 26 เนี่ยมันมีพรบล้างมลทินปี 50 ออกมาแล้ว
ครับ
คือมีกฎหมายในลักษณะเดียวกันออกมาใช้อันเดิมต้องหยุดต้องไม่มีผลบังคับใช้
คือมันมีคำที่ไม่เหมือนกันคือ
ใช่
26นี้ให้ลงโทษแต่ว่า2550เนี่ยรับโทษนะ
ครับ คราวนี้มันมีคำศัพท์อยู่2คำก็คือลงโทษกับรับโทษ
รับโทษเนี่ย รับโทษ
ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเอาละถูกลงโทษไปเรียบร้อยได้พออาศัยอานิสงส์พรบล้างมลทินแต่เขาบอกรับโทษรับไปหรือยัง
ครับ รับหรือยัง
รับหรือยังคำว่ารับหมายถึงว่าเอาบำเหน็จบำนาญ
เนี่ยปัญหา ครับ
นะยึดเงินประจำตำแหน่งหรืออะไรอันนี้คือรับโทษ
เขาบอกว่าเนี่ยเขาคิดแล้ว
ถ้าลงโทษก็คือปลดออกไล่ออกอะไรพวกนี้เป็นโทษทางวินัยไง
มีการรับโทษแล้วประมาณสัก 000.01 วินาทีอะไรประมาณนี้นะ
ไม่รู้ฮะ ไม่รู้ฮะนี่แหละคือประเด็นที่มันเป็นรายละเอียดแง่ของกฎหมายนะครับ
ครับ
ซึ่งนักกฎหมายแต่ละคนมองต่างกันแน่ๆแล้วในมุมมองของกฤษฎีกานะครับกพ.
ฝ่ายค้านอัยการอาจจะมองต่างครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องลุ้นนะครับ
ครับ
คุณยงยุทธณขณะนี้นี่ก็อาจจะไม่ได้รับมอบหมายให้ดูแลอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับมติครม.เกี่ยวข้องผูกผลผูกพันกับรัฐบาลสักเท่าไหร่ก็ต้องเข้าใจว่าตอนนี้รัฐบาลก็ไม่มั่นใจ
ครับ ครับ
นะฮะก็ต้องรอดูสำหรับเรื่องนี้นะครับเอาละฮะ
ครับไปปิดท้ายกันที่ข่าวนี้สั้นๆนะครับ ที่ลิเบียที่ไปมีกลุ่มผู้ชุมนุมแล้วก็มีการไปวางเพลิงแล้วก็ยิงถล่มเข้าใส่ กงสุลสถานกงสุลนะครับที่เบงกาซีของลิเบียนะครับล่าสุดประธานาธิบดีของลิเบียได้ออกมาแถลงบอกว่านี่ไม่เกี่ยวกับการชุมนุมไม่มีผู้ชุมนุมอยู่ในวันเกิดเหตุนะครับแต่ว่าเป็นการวางแผนล่วงหน้าของกลุ่มติดอาวุธที่อยู่ในลิเบียนะครับยิงเข้าใส่นะฮะนี่ก็เป็นสถานการณ์ที่บอกกล่าวท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะไม่เกี่ยวกับการชุมนุม
ครับ ครับ ทางประธานาธิบดีบารักโอบามาของสหรัฐอเมริกาวันนี้ประกาศเลยนะครับประกาศระหว่างร่วมงานการประชุมสหประชาชาติที่นายกรัฐมนตรีของเราอยู่ด้วยนี่แหละ
ต่อต้าน ครับ ครับ
บอกว่าทางสหรัฐจะต้องไล่ล่าผู้ที่บงการนะครับสำหรับเหตุการณ์
ครับ
ถล่มที่ศาลกงสุลในลิเบียนะครับแล้วก็นำไปสู่การเสียชีวิตของนักการทูตบารักโอบามานี่ประกาศเลยว่าสหรัฐอเมริกายอมไม่ได้จะประกาศไล่ล่าเลยนะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าในอีกมุมหนึ่งทางรัฐมนตรีรถไฟวันนี้ก็ยังเป็นข่าวอยู่ใช่ไหมคุณสมพรนะ
ครับ
รัฐมนตรีรถไฟของปากีสถานนะครับนายกุลามอาเบดไบลูนะฮะก็ยังยืนยันว่าจะให้ค่าตัว 100,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐหรือ3ล้านบาทแต่แก่ผู้ที่สามารถสังหารผู้สร้างภาพยนตร์หมิ่นศาสนาเรื่องนี้เจ้าตัวตอนนี้ไม่รู้อยู่ไหนฮะต้องหลบละ
ครับ แต่ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าให้ 100,000นะครับนะ
ครับใครจะไปล่าค่าหัวอะไรยังไงก็ระมัดระวังกันสักเล็กน้อยแล้วกัน
ต้องไปที่ แคลิฟอร์เนียนู่นนะครับ
ครับ เสียดายเวลามีจำกัดคือเดี๋ยวไว้ต่อพรุ่งนี้เพราะว่าเรื่องป้ายทะเบียนใหม่คุณสมพรนะ
ครับ
ป้ายทะเบียนของรถยนต์ใหม่แล้วก็ป้ายทะเบียนของมอเตอร์ไซค์ใหม่โอ้มันมีอะไรหลาย
มีตัวอย่างให้ดูนิดนึง
หลายเรื่องมีตัวอย่างไหมฮะไปดูหน่อยฮะ1กก1 อ่ะนี่ฮะ
มี นี่ 1 ก 9 9 8 8
มี1กก1ด้วยหลายคนบอกมันแปลว่าอะไรว่า1กก1นะฮะคือ1กก1 <laughs> แล้วอันนี้คือรถยนต์ฮะทะเบียนมอเตอร์ไซค์ยิ่งหนักเลยคุณสมพรฮะ
เนี่ยขวาซ้ายมือนะ
ทะเบียนมอเตอร์ไซค์มันจะมีหมายเลขเพิ่มขึ้นถ้าเป็น2ตัวมันก็เท่าไหร่เขาบอกจะมีถึง4ตัว
ซ้ายมือท่านผู้ชม นี่ฮะ
แล้วมันจะไปใส่ตรงไหนแล้วคนจะเห็นปกติทะเบียนมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันก็ดูยากอยู่แล้วนะ
1 ก
3 ตัว
9 8 8อะไรนี่นะกรุงเทพมหานคร
ปัจจุบันมันมี 3ตัวมันดูยากอยู่แล้วเขาบอกจะเพิ่มเป็น4ตัว แล้วที่สำคัญก็คือว่านี่กำลังจะเข้าสู่AEC
ครับ
แล้วต่างชาติเขาเข้ามาเยอะพอมันเกิดเรื่องขึ้นมาเนี่ยเขาจำตัวไม่ได้นะครับคือกอไก่ขอไข่คอระฆังเนี่ย
งง ครับ
ก็จำไม่ได้มันจะมีวิธีการที่จะช่วยให้นักลงทุนหรือนักธุรกิจต่างประเทศเนี่ยเขาเข้าใจยังไงอันนี้เป็นประเด็นมากนะฮะเดี๋ยววันหลังจะมาพูดถึงเรื่องนี้นะฮะ
ครับ โอ้ยขนาดรถสตราด้ากับวีโก้ยังมองกันไม่ออกเลยฮะ
นั่นนะสิครับ
แล้วตัวหนังสือที่มันสลับซับซ้อนนี่จะทำยังไงนะครับปิดท้ายกันที่ท่านผู้ชมฮะท่านร่วมสนุกกับทาง
นี่ ใช่ครับเดี๋ยวเราจะ
IBTV นะผ่านทาง
ครับ
Facebook นะครับ IBTV Channel เข้าไปใน Facebook แล้วก็โหลดรูปพ่อของท่านที่เห็นว่าน่ารักน่ารักหล่อเหลานะเห็นว่าคนชอบแล้วจะกดไลค์กันเยอะๆนี่นะครับนะเรามีรางวัลให้ทุกสัปดาห์นะครับเป็นของรางวัลเป็นเงินสดเป็น
ครับ
ของรางวัลจาก IB FIB TV นะครับแล้วก็ หมดโครงการนี้ก็จะมีรางวัลใหญ่นะนี่เป็น Galaxy นะครับ
ครับ
Samsung Galaxy รุ่นล่าสุดที่จะมอบให้
ครับ ท่านผู้ชมที่เป็นแฟนๆของ IBTV นะครับช่วงเสาร์อาทิตย์ตอนนี้เรามีรายการที่จะนำเสนอกับท่านผู้ชมนะครับในรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวจะมาบอกกล่าวแล้วกันนะครับเสาร์อาทิตย์นี้จะมีรายการสดรายการที่ทันสมัยนะครับเพื่อรองรับท่านผู้ชมที่ไม่ได้ไปธุระปะปังที่ไหนและถามมาโดยตลอดตกลงเสาร์อาทิตย์จะมีสดมีอะไรทันสมัยไหมรับรองครับมีทันสมัยแน่นอนนะครับเอาละเราพักกันครู่หนึ่งครับเดี๋ยวกลับมาไปเจอประเด็นสำคัญฝนนอกเหนือจากฝน50
ครับ
ปีแล้วยังจะมีฝนตก10 เท่านะเดี๋ยวเรามาว่ากันในช่วงเบรกหน้าพักกันครู่เดียวครับ